เริ่มเลยครับน้าเหลิมเดี๋ยวให้น้าเหลิมเดินก่อน ผมเป็นคนดียอยักษ์กลัน เขาไปสรรหาของตอนนี้มาจากไหนวะเนี่ย มันเลยบอกมันเกิดจากการทดลอง จริงครับ จริงครับ กินครับ มันโล่งดี และเหลืองคงชอบความโล่งโปร่งสบาย จะเอาเหรอ จอบตั้งแต่ต้นเข้าปากเราได้เหมือนกันถูกขาดอีก ผมไม่สนใจนะเหลือมากเลยแต่เราเรียบๆดีกว่า ไม่เอาเรือมาจี้เรืออื่น เอา
หน้าบ้านเราไม่มีเลย
หลบสิครับรออะไร ใครจะอยู่ก็อยู่ไปผมไม่อยู่คนหนึ่ง ใครจะอยู่ก็อยู่ไปโอ้ไม่อยู่แล้ว ร้อยคนสปายแวร์ นี้พอ นี่เขาว่ากันกินก่อนตัวที่หนึ่ง ศพแรกของแดงใบเล่ ใบเล่คำนวณผิด โมโหนะ
ถูกแล้ว
โหถูกแล้วเหรอครับถูกแล้วเหรอ โอ้ผิดไปหน่อยแดงใบเล่ คิดน้อยไปนิดนึง กดนี้ก็ที่ชอบ อาจจะไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวก็ได้ที่คิดผิด <laughs> EP นี้เป็นการเดินแบบรวมเกมผิดพลาด นี่ลีลาเขา เล่นตรงๆเลยกับแดงใบเล่ อะไรนั้นเลย นั่นเหลิมจะทำไมผมครับ มามีเดินทำท่าทำเข้มๆเลยนะ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย รู้เลยว่าเข้มกับเรา ลุกนะครับ ลุกเข้าไปก่อนครับแดงไวเล่ หนีครับ เขาหีเปิดลุกกันตามไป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 ตรงนี้เหลิม กดผม <laughs> ผมจะไปได้อย่างนั้นแหละ ไปครับ กินนี่ครับจะตาย เขาเหลิมเดินผิดหรือเปล่าทีนี้ เรียบร้อย ในเมื่อมีฝ่ายผิดพลาดกันทั้งคู่ก็รู้ว่าใครผิดมากกว่ากันเลยเหลิม FC บอกตามหาคนผิดอ๋อรู้สึกว่าจะเจอคนที่ผิดมากกว่าแล้วครับ มีเปิดช่องก่อน เดินถูกอีก เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันจับกินสองแล้วนะเหลิม เม็ดกับโคนนะ ลุกครับ ลุกอยู่ ถึงต่อแค่เบี้ยตัวเดียวจะปิดเกมนั่นเหลิมได้หรือเปล่า เมื่อวานโค้ชกับคิมมาเล่นที่บ้านเป็นรองเบี้ยตัวเดียวเดินผิดตัวเดียวโค้ชบีบผมตายเลยกระดานหนึ่ง ผมก็เลย สมนาคุณ <laughs> ชุดใหญ่
ลุก
ไม่ทำอะไรเลยเหรอเหรอ ลุกก็ว่าไม่โกรธใช่ไหมครับ จับนี่กินดีกว่า จับเนี่ยครับจับด้วยความจริง
ลุก
ไม่ธรรมดา จะลุกอีกทีเมื่อไหร่ครับนั่นแหละ <laughs> จับตัวใหญ่ๆ ต้องซีเรียสตอนนี้ กินเปิด กินไปแล้วกิน คำนวณอับต้องคำนวณให้ดีนะเหลิมยังมีลูกอับเล่นอยู่ กินลุกเข้าไปก็กินโคนเราเรือลุกเข้าต้นเว้ย น่าจะได้แต่นะขอคิดนะว่าลุก กินเข้าไปเรือลุก แต่กินไม่ได้ตัวนี้
อืมไม่เคย
ไม่แต่ว่ากินไปไม่ดีรีบกินเพราะมันเหลือเลเวลเทียมแต่ว่าอยู่ในมุมเนี่ย กินลุกก็เหลือกินแล้วกินโคน ไม่เอาดีกว่าเราต้องฝึกไว้เป็นตอนแข่งเลย เพราะนั้นเหลือลุกเราต้องไปปั้มโคนอีก แล้วตั้ง ที่น่าจะตาย
อืม
มีแค่ลูกอับอย่างเดียว กินลุกเข้าไปแล้วกินใช่ไหมครับ ผมลุกเข้าไป แต่เริ่มถอยโคนออกแล้วเหลือยังไม่แพ้ กินลุก เรือลุกยัดเข้าไปกินเรือเราเราผูกโคนกินชนะว่ะ ลุกเข้าไป
อย่างนี้เลย
ไม่รู้เหมือนกันลองเล่นดูนะเหลิม กินเข้าไป ต้องพยายามฝึกฝีมือหน่อย เดี๋ยวจะเก่งขึ้นมาบ้าง ลุกเข้าไป ยังไงล่ะครับน้าเหลิม เห็นแล้วใช่ไหม เธอเห็น แววตาฉันไหมอีแพมนะเหลิมอีแพมนะ มัน ลุกเรือกินแล้วมีตัวยัดอีกถ้าเรือมาตรงนี้ โอ้โห
เออมันต้องออกหน้านี้
เจออังแพลม
ลุก แล้วก็ลุกหนึ่งทีจะเปิดนี้
ลุกครับ อังแคมซ้ำซ้อนนะแล้วเหรอ โดน double อังแคม consecutive ต่อเนื่องอังแคมตัวที่หนึ่งลุกเข้าไป อังแคมตัวที่สองขอบคุณครับตัวเหลิมวันนี้โอ้ยสำหรับคอนเทนต์ของผม
โอ้ย